ครับกับสวัสดี FC ทางช่องนะครับของเซียนนาดีพารวยสุขุสุคนครับ ครับมาตามต่อกันอีกนะครับลาวพัฒนานะครับ หลังจากหวยรัฐบาลไทยออกแล้วนะครับเราก็มาลงต่อกันอีกนะครับ ลาวพัฒนาปู่07นะครับ ครับรอบที่แล้วนะครับเซียนนาดีบ่ได้ตามให้พี่ให้น้องเฮาเด้อครับเด้อ บ่ได้ตามนะครับของปู่07นะครับกับปู่โคราชก็บ่ได้ตามนะครับ เพราะว่าข้าไปไล่สดอยู่วังจอกหลอกนะครับอยู่ ทำมาแง้นนะครับ ก็เลยบ่ได้ ตามให้พี่ให้น้องเฮานะครับ เพราะว่าไล่สดอยู่ทำมาแง้นนะครับ ครับรอบนี้นะครับก็มาตามต่อกันอีกนะครับลาวพัฒนาปู่07นะครับ ครับเฮามาเบิ่งผลหวยลาวรอบที่แล้วออกก่อนนะครับเนาะวันที่15กันยายนนะครับพ.ศ. 2566นะครับ เลขที่ออกนะครับ314299นะครับ314299นะครับ เลขท้าย2ตัว3ตัวนะครับก็299นะครับส่วนเลขล่างออก42นะครับ เอามาตามต่อกันอีกรอบไหมนะครับเด้อ วันที่18เนาะพี่น้อง จันทร์นะครับ ที่18กันยายน 2566ลาวพัฒนา ปู่07บนวิ่งลูดนะครับเอาสูตรบนก่อนนะครับ บน วิ่ง ลูด7ตัวเดียวนะครับ จับคู่นะครับก็มี12นะครับ17นะครับ18 27 28 78 ล่างวิ่งลูดนะครับ ล่างวิ่งลูด9ตัวเดียวนะครับ ครับน่าจับตามองนะครับปู่07นะครับ ครับเซียนนาดีเขาไปเบิ่งข้อมูลของปู่07แล้วนะครับแต่ว่าเพิ่น เซียนนาดีบ่ได้ลงให้พี่ให้น้องเฮาเด้อนะครับรอบที่แล้วนะครับ เขาตัวกันครับ99นะครับ ตัวกันของปู่นะครับเขาตัวกัน99นะครับ อันนี้7ตัวเดียวนะครับ เด่นนะครับ เด่นที่17นะครับ17 27 28 78ล่างวิ่งลูดเก้าตัวเดียวนะครับเด้อ9ตัวเดียวนะครับ6 7 6 8 6 9 7 8 7 9 8 9ตัวกันนะครับมีตัวกันพร้อมนะครับรอบนี้ครับ กันนะครับ1 1นะครับกับ77นะครับพี่น้อง69ตัวเด่นนะครับ69 89นะครับติด9 79นะครับ ครับมี3คู่นะครับ ครับให้พี่น้องเฮาแคปหน้าจอไว้ครับ ครับสำหรับวันจันทร์ที่ 18 กันยายนนะครับ 2566 ลาวพัฒนาปู่07นะครับ เอาเที่ยนาดีสิบ่ซี่หรอกครับเพราะมันจะไปบังย่ำเวลาพี่น้องครับแคปหน้าจอนะครับ บนวิ่งลูด7ตัวเดียวนะครับจับคู่12 17 18นะครับ27 28 78นะครับ ล่างวิ่งลูด9ตัวเดียวนะครับ จับคู่นะครับก็มี67 68 69เด่น69นะครับเด้อขีดเส้นใต้สีแดงนะครับเป็นตัวเด่นนะครับ78 79 89นะครับก็มี79กับ89ครับพี่น้องตัวเด่นนะครับล่างนะครับ ตัวกันก็มี11กับ77นะครับ โอ้78ชนกันได้พี่น้องนี่78นะครับบนกับล่างนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้เซียนนาดีก็ฝากไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนครับก็ฝาก พี่ฝากน้องด้วยครับเด้อครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับท่านที่เขามาใหม่นะครับ ก็ขอกราบขอบพระคุณพี่น้องเฮานะครับ ทุกท่านทุกคนนะที่เขาชมเขารับชมนะครับ ที่ค่อย กดไลค์กดแชร์ให้นะครับก็ ขอกราบพระคุณอีกรอบนึงนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้เซียนนาดีก็ไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนครับให้พี่น้องเฮา เบิ่งตัวเลขไว้เป็นแนวทางเท่านั้นเด้อพี่น้องเด้อเอาไปเปรียบไปเทียบเบิ่งกับสำนักอื่นนะครับ แต่ว่าส่วนของปู่07นี่ สิเขาเดินดีอยู่ตลอดนะครับเฮาก็เอาเป็นตัวอย่างก็ได้นะครับไปเปรียบเทียบกับ อาจารย์อื่นสำนักอื่นก็ได้เด้อครับเด้อ จังค่อยมีโอกาสนะครับ ครับเอาไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนครับให้พี่น้องเฮาโชคดีกันสุขุสุขคนครับผม